ชาวมิถุนนะคะมีดาวโคจรย้ายนะคะพฤษภาคมนี้ส่งผลกับตัวตนโดยตรงนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็จะโคจรมาทับลัคนานะคะสำหรับชาวมิถุนส่งผลอย่างไรบ้างกับเรื่องราวเมื่อดาวย้ายในเชิงบวกไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องโหราศาสตร์การพยากรณ์เรื่องดวงดาวฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ปรากฏการณ์ดาวย้ายเกิดขึ้นนะก็คือดาวใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์หรือดาวราหูนะซึ่งดาวเหล่านี้ก็จะโคจรกันในแบบรายปีนะทำให้เวลาย้ายครั้งหนึ่งนะคะก็จะเปลี่ยนภพเรือนเปลี่ยนความหมายก็ส่งผลกับชีวิตในช่วงปีนั้นๆนะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใดนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะเริ่มแรกที่ดาวพฤหัสนะเนื่องจากเขาจะโคจรมาทับลัคนานะคะวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะโดยข้อที่1นะก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจากดาวศุภเคราะห์โคจรมาทับลัคนานะคะก็คือมาทับตัวตนนั่นเองโดยดาวพฤหัสของชาวมิถุนทำหน้าที่เรื่องงานนะคะเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะคะก็จะเข้ามาสัมพันธ์กับตัวตนโดยหมายถึงนะคะเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ด้วยก็คือเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ทรงเสน่ห์นะคะมีกลิ่นหอมเรียกว่าเขาเป็นเหมือนดอกบัวนะที่โคจรมาทำให้ชาวมิถุนเกิดความนิยมชมชอบเกิดเสน่ห์นิยมในแวดวงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะนะมันก็ส่งผลดีกับเรื่องโอกาสนะคะการได้โอกาสได้งานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความดีความชอบนะเรียกว่าอยู่ดีๆผลงานความสามารถมันก็ส่องแสงขึ้นมานะคะจากเดิมที่ไปอยู่ในภพวินาศเมื่อปีที่ผ่านมานะทำให้ทำอะไรบางทีก็จะทำดีแล้วยังไม่ได้รับผลดีนะคะหรือผลงานไม่ค่อยโดดเด่นนะเนื่องจากคู่แข่งเยอะผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะหลังจากนี้ไปนะคะก็ถือเป็นจังหวะโดดเด่นทางดวงดาวนะที่ส่งผลให้ชาวมิถุนเกิดตัวช่วยขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องราวของการงานนะจึงเป็นเชิงได้โอกาสนะคะวาสนาดีขึ้นนะบางท่านก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนหนึ่งด้วยนะเนื่องจากดาวอื่นๆนะคะก็ส่งผลให้ชาวมิถุนก็ปรับตัวนะแล้วก็ไปได้ดิบได้ดีในจุดที่เรียนรู้ใหม่นะคะหรือว่าเรื่องราวการปรับตัววิวัฒนาการมันเกิดสำเร็จก็คือดีกว่าไม่ปรับนะดังนั้นชาวมิถุนก็ไม่ต้องกลัวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสก็ส่งผลดีกับเรื่องคู่ครองด้วยเนื่องจากก็เป็นเจ้าเรือนเรื่องคู่นะคะดังนั้นใครที่มีครอบครัวก็อาจจะหมายถึงคู่อุปถัมภ์ดีขึ้นนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลได้มากกว่าเดิมหรือใครที่เป็นโสดก็เป็นโอกาสดีใน1ปีนี้ที่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยสอดส่องดูแลให้ความช่วยเหลือนะหรือแม้แต่การได้คู่ครองที่มีบุคลิกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่งผลดีนะคะชาวมิถุนที่โฟกัสใส่ใจอยากจะเรียนต่อนะหรือว่าอยู่ในแวดวง หน่วยงานองค์กรหรือการศึกษาการสอนนะคะก็จะส่งผลดีว่าชีวิตสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้ก็คือเป็นไปในเชิงบวกส่งเสริมทำอะไรที่เป็นกิจกรรมเชิงเรียนรู้หรือหน่วยงานองค์กรก็จะ รับรื่นหน่อยนะเนื่องจากดาวเข้ามาสัมพันธ์กับตัวตนก็ทำให้หยิบจับทำเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ เป็นความหมายเชิงบวชเรียนได้เลยนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องศาสนานะคะดังนั้นชาวมิถุนบางท่านที่อาจตั้งใจบวชเรียนนะคะศึกษาศาสนาใดๆก็ตามนะหรือว่าอยากปลีกวิเวกเปลี่ยนมุมมองนะหาเรื่องราวความสงบก็ถือว่าเป็นปีที่อาจจะประสบความสำเร็จเรื่องทางจิตวิญญาณการพัฒนาต่างๆนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะดาวพฤหัสย้ายแล้วก็ยังมีราหูที่ย้ายด้วยนะคะเดือนพฤษภาคมจึงเป็นเดือนที่ราหูของชาวมิถุนโคจรเข้าสู่ภพเรือนความหมายดีๆก็คือภพสุภะนะคะด้วยกำลังเกษตราธิบดีนะเป็นความเสถียรมั่นคงนะคะ เรื่องราวสุภะก็คือเดินทางได้นะชีวิตหากินไกลขึ้นนะคะมักสัมพันธ์กับการเดินทางบ่อยขึ้นนะบางทีก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อทำงานกับที่อยู่อาศัยที่พักนะคะหรือมีเหตุจำเป็นธุระบ่อยทำให้ชาวมิถุนโดดเด่นเรื่องเดินทางนะคะหมายถึงต่างชาติเลยก็ได้นะเนื่องจากสุภะก็คือทางไกลนะคะเรื่องของการไปบุกเบิกค้าขายที่ไกลนะคะหรือว่า มีความเจริญก้าวหน้าบางอย่างอันเนื่องมาจากระยะทางนะเนื่องจากทำอะไรไกลๆติดต่อคนต่างจังหวัดก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมานะคะ ราหูยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะเนื่องจากภพสุภะก็เป็นเรื่องต่อยอดลงทุนชาวมิถุนจึงมีลักษณะสนใจเรื่องลงทุนเป็นพิเศษได้นะไม่ว่าจะเป็นการ เจอช่องทางหาเงินเก็บเกี่ยวผลกำไรสนใจเรื่องลงทุนต่างๆทำให้มีรายรับเชิงส่วนต่างนะคะส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรเกิดขึ้นนะเรียกว่าเป็นจุดที่ความงอกเงยทางการลงทุนของชาวมิถุนก็เกิดขึ้นได้ราหูนะคะไปอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนเพื่อนสังคมของชาวมิถุนดังนั้นมันก็จะส่งแสงถึงกันได้นะเรียกว่าส่งกำลังทำให้ชาวมิถุนเป็นความโดดเด่นเรื่อง connection นะคะหากใครทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหมู่คณะมันก็จะเกิดการขยับขยายมากขึ้นนะหรือว่าเป็นลักษณะ เชื่อมต่อกับกลุ่มกับทีมอื่นๆได้ทำให้การงานก็ขยับขยายไปตามนั้นนะเรียกว่าเป็นความก้าวหน้านะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมของชาวมิถุนนะคะ มีคนชักชวนลงทุนนะเนื่องจากบางทีก็หมายถึงเพื่อนๆนะคะชักชวนร่วมลงทุนร่วมทำธุรกิจต่างๆยังหมายถึงพี่น้องก็ได้ด้วยนะดังนั้นชาวมิถุนก็อาจจะเกี่ยวข้องเชิงหาเงินหาทองกับคนใกล้ตัวมากขึ้นในช่วงที่ราหูอยู่ในภพเรือนสุภะ1ปีครึ่งนี้ได้นะคะ สำหรับในข้อที่3นะคะดาวเสาร์ก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวมิถุนด้วยนะโดยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ในข้อที่1นะความเจริญก้าวหน้าโอกาสนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะของชาวมิถุนนะคะเป็นคู่ของการปฏิรูปนะเรื่องของอะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่รอบตัวบางทีเป็นเรื่องโยกย้ายสายงานนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการงานการค้าทำให้ชาวมิถุนต้องปรับตัวต่างๆแต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสมาทับลัคนาพอดีก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงกลายเป็นโอกาสนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงจบลงบางอย่างแต่ไปได้สิ่งใหม่มาทดแทนนะทำให้ชาวมิถุนก็จะมีเรื่องของการ ปรับตัวเรียนรู้นะคะรวมทั้งอย่าไปยึดติดอะไรเก่าๆเดิมๆนะก็จะทำให้การต่อยอดการขยับขยายทางการงานเกิดขึ้นได้ ดาวเสาร์ในภพเรือนกัมมะนะคะก็ส่งกำลังไปยังภพเรือนตรงข้ามคือภพเรือนพันธุของชาวมิถุนโดยดาวเสาร์นะคะก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องสินทรัพย์ได้ด้วยนะจึงมีลักษณะบางท่านนะคะได้ที่อยู่อาศัยใหม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะอันเนื่องมาจากอย่างที่บอกเดินทางบ้างนะคะทำงานที่ไกลก็ส่งผลให้บางทีอาจซื้อที่ดินซื้อบ้านเพิ่มเติมนะคะหรือที่อยู่อาศัยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามการงานก็ทำให้ชาวมิถุนมีความเปลี่ยนแปลงปรับตัวเรื่องสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ อาจหมายถึงภาระทางบ้านทางครัวเรือนนะที่ชาวมิถุนก็ยังคงมีอยู่นะเนื่องจากดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องเหนื่อยการแบกรับเสาหลักครอบครัวนะคะโดยโคจรมาอยู่ตรงข้ามครอบครัวพอดีนะทำให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้ามีเรื่องของ connection กว้างขวางแต่ก็ยังมีภาระเรื่องครัวเรือนที่ถือว่าหนักอยู่นะเนื่องจากเป็นทั้งเรื่องลูกหลานบริวารภาระส่งเสียนะคะดูแลคนในบ้านนะหรือในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่งนี้บางท่านใช้เงินใช้จ่ายไปกับเรื่องสินทรัพย์มากหน่อยนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะเมื่อโคจรย้ายนะส่งผลให้ชาวมิถุนก่อเกิดโอกาสใหม่ๆขึ้นนะคะการงานที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเยอะนะก็จะอาจเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็เกิดโอกาสใหม่ๆขึ้นบางอย่างที่จบลงไปต่อไม่ได้นะคะเปลี่ยนแปลงผู้หลักผู้ใหญ่โยกย้ายการงานก็ถือว่าดาวดีๆโคจรมาทับตัวตนก็เกิดโอกาสที่ดีสำหรับชาวมิถุนนั่นเองนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะโอกาสเปิดหลายส่วนดังนั้นเรื่องเงินทองก็ถือว่าเป็นปีที่จะหาได้จากเรื่องการทุ่มเทโอกาสใหม่ๆรวมทั้งการงานที่โคจรมาทับตัวตนชาวมิถุนก็จึงหาเงินได้คล่องขึ้นนะคะเป็นปีที่เรารู้จักวางตัวในการเข้าสังคมนะเนื่องจากเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่เชิงการงานการค้านะคะการได้รับโอกาสเนื่องจากเขานิยมชมชอบอัธยาศัยอันนี้ก็มีส่วนด้วยเหมือนกันเรียกว่าสำคัญนะบางทีได้รับโอกาสร่ำรวยนะคะหรือมีผู้เกื้อหนุนทางการเงินอันเนื่องมาจากได้รับความเมตตาคนชื่นชมในผลงานต่างๆนะบางทีก็ได้ดิบได้ดีขึ้นมานะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนขอให้รอบนี้นะคะใน12ปีมีมา1ครั้งกับดาวพฤหัสทับตัวตนนะร่ำรวยเฮงๆทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ